うのね。
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงใจดี Channel นะครับ วันนี้
あの子の力を借りて
เราอยู่กันในเกม
日常ゲームを片付けたわ。
Alchemy Star นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ
内容は私への
พี่ลุงก็จะมา
罵詈雑言だったけど。
ไกด์นะครับ หลายๆเรื่องนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อให้น้องๆทุกคนนะครับดูคลิปนี้คลิปเดียวนะแล้วก็เข้าใจแล้วก็ สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกสนานนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการจัดทีมในเบื้องต้นต้องย้ำว่าเบื้องต้นนะสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นคลิปที่แนะนำตัวละครด้วยนะครับหลายคนอาจจะเรียกว่า Character Tier นะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพี่ลุง อาจจะไม่ได้แนะนำ Character Tier แบบนั้นนะครับแต่จะเป็นการแนะนำ ตัวละครที่ recommend หมายถึงว่าตัวละครที่ควรจะมีนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องรีหานะครับเพราะว่าตัวละครที่ควรจะรีเนี่ย
あなたと私、
รีหาเนี่ยก็คือตัวละคร6 ดาวนะ
歩調が合うのね。
ซึ่งพี่ลุงเนี่ย ทำไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับหรือยังไม่รู้ว่าควรจะรีหาตัวอะไรดีตอนเริ่มต้นเนี่ยกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยไม่มี PVP ก็จริงนะครับณตอนนี้นะครับแต่ว่าการลุยด่านเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับเพราะงั้นเนี่ยคนที่มีตัวละคร6ดาวนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับ2ตัวละครเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ เอาละครับ
あなたと私って
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับก็ต้องขอเกริ่นก่อนว่า
歩調が合うのね。
ข้อมูลนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็นข้อมูลจาก CBT นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ มันเป็น Open Beta แล้วนะครับข้อมูลบางอย่างของตัวละครอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าที่พี่ลุงไม่สามารถนำข้อมูลทุกตัวละครมาให้ดูได้เนี่ยเพราะว่า ถ้าเราไม่มีตัวละครนั้นอยู่นะครับ เราจะไม่เห็นความสามารถของตัวละครนั้นๆนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถดูตัวละครทั้งหมดได้ก็จริงนะครับแต่เป็นตัวละครที่เราเปิดสุ่มกาชาเจอแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีขึ้นมาให้เห็นนะครับ แล้วก็ถึงจะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับว่า ตัวนี้มีความเป็นมายังไงนะครับแล้วก็ skill เนี่ยเราก็จะเห็นได้จากใน Aurorian นะครับ ซึ่งตรง Aurorian นี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าไม่มีตัวละครนี้อยู่เนี่ยจะหาข้อมูลได้ค่อนข้างยากเลยนะครับ และการที่จะมานั่งอธิบาย skill ของตัวละครทุกๆตัวนะครับ ก็จะยิ่งทำให้ทุกคนเสียเวลาใช่ไหมครับแล้วพอจบแล้วเนี่ยก็จะงงๆว่าเอ๊ะแล้วสรุปมันดีหรือไม่ดีอย่างไรล่ะ เพราะฉะนั้นนะครับพี่ลุงจะขอกรุ๊ปเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่า ตัวละครทุกตัวนะครับในเกมนี้นะ จะแบ่งเป็นประเภทต่างๆนะครับ แล้วก็ขอกรุ๊ปความสามารถของตัวละครออกเป็น 1 ครับ Tile Conversion นะครับ ซึ่งตัว Tile Conversion นะครับ ตอนหลังเนี่ยเราจะเรียกว่า Converter นะครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยก็คือตัวละครที่มีความสามารถหรือมี skill ที่สามารถเปลี่ยนสีช่องได้นะครับ หรือสลับสีช่อง นะครับ อย่างเช่นมีช่องสีฟ้าอยู่กับช่องสีเขียวสลับสีเขียวกับสีฟ้ามาเป็นอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น โอฟิน่านะครับ โอฟิน่าเนี่ยมี skill ไว้สำหรับ สลับช่องนะครับ2ช่อง นะครับจะเป็นช่องที่มีสีแตกต่างกัน นะครับพอสลับ2ช่องแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ช่องมันเรียงต่อกันแล้วทำให้เราเดินได้ไกลขึ้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือจะเป็น กาเบรียลนะครับเกเบรียล เนี่ยมี skill ที่สามารถ เปลี่ยน สีหนึ่งสีของทั้ง map เลยนะครับ เป็นสีอื่นๆแบบสุ่มเช่นพี่ลุงอยากจะเปลี่ยน ช่องสีแดงนะครับทั้ง map เลย นะครับพอพี่ลุงกด skill นี้ไปปุ๊บเลือกสีแดงปุ๊บสีแดงจะถูกสุ่มเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆนะครับและใน map นั้นจะไม่มีสีแดงอยู่เลยนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าตัวละครที่มีความสามารถแบบ Converter นะ Converter ไม่ใช่เครื่องแอร์นะครับ <laughs> หยอกหยอกนะครับโอเคพอมาถึงประเภทที่2นะครับ ประเภทที่2นะครับพี่ลุงขอเรียกรวมกรุ๊ป ตัวละครประเภทนี้ว่า combo นะครับ ซึ่งตัวละครที่อยู่ในประเภท combo นี้เนี่ยจะมี skill หรือมีความสามารถที่ buff เพิ่ม ATK นะครับเพิ่ม Attack นะครับหรือ buff เพิ่ม Defense หรือใส่ debuff ให้กับศัตรูนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ตัวละครประเภทนี้จะจัดอยู่ในประเภท combo นะ ตัวละครที่3นะครับ ก็คือตัวละคร Utility Skill นะครับ Utility Skill เนี่ยเป็นตัวละครที่ประเภทมีความยืดหยุ่นสูง สามารถเล่นได้หลากหลายมีความสามารถในการขยับ นะครับมี movement พิเศษนะครับ teleport ออกจากจุดเดิมได้อย่างเช่นถ้าเป็นตัวละครที่ทุกคนรู้จักดีก็คือเดฟนะครับ ที่เล่นเนื้อเรื่องมาทุกคนต้องเห็นใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวละครธาตุลม โดฟครับโดฟขอโทษครับผมพี่ลุงพูดผิดนะ เป็นตัวละครโดฟนะครับที่ความสามารถของเขาเนี่ยก็คือเมื่อกดใช้แล้วนะครับจะสามารถกระโดด ออกไปในจุดที่เราต้องการได้ในระยะสั้นๆนะครับ และทำ damage ให้กับศัตรูที่อยู่ข้างๆช่องนั้นนะครับ อันนี้คือความสามารถของ Teleport นะครับ หรือความสามารถประเภท Status Effect นะครับ ที่จะทำการ เพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆให้กับตัวเอง นะครับ buff ตัวเองนะครับ หรือ Crowd Control Crowd Control เนี่ยเป็นตัวละครประเภทที่ใช้ หยุด monster นะครับ ควบคุม monster ล็อก monster ไม่ให้ขยับได้นะครับ ตัวละครนี้จัดอยู่ในหมวด Utility Skill นะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็คือ Specialize นะครับ ตัวละครประเภท Specialize เนี่ย จัดอยู่ใน ตัวละครที่มี skill ประเภท Pure DPS นะครับ หรือเป็นตัวละครที่ทำ damage อย่างเดียวเท่านั้น นะครับ ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างตัวละครนะครับ ก็ทุกคนรู้จักกันดีเลยนะครับ ก็คือ Wise นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับ จะเป็น skill สำหรับโจมตีเท่านั้นเลยนะครับ ไม่มี skill ที่ ขยับ Movement Teleport เปลี่ยนสีช่อง ไม่มีเลยนะครับ skill ทั้งหมดเป็น skill โจมตีเท่านั้น นะครับ skill passive เนี่ยก็มีเป็น chain combo นะครับ พอเดิน 4 ช่อง 8 ช่อง 12 ช่อง ก็จะยิงโจมตี monster นะครับ แบบสุ่มนะ ส่วน skill Active Skill เนี่ย ก็จะทำ damage 80% 5 ครั้งนะครับ Random Monster นะครับ ที่โดนนะครับบนสนามนะครับ ตัวละครประเภทนี้เนี่ยก็คือตัวละครประเภท Pure DPS นะครับ คือทำ damage อย่างเดียวเท่านั้น ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ Healer ครับ Healer เนี่ยค่อนข้างจะตรงตัวครับ ก็คือตัวละครประเภทที่สามารถ heal ได้นั่นเอง นะครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือตัวละครโซย่านะครับ ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องได้มาตามเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งตัวละครโซย่าเนี่ย skill ของเขาเนี่ยก็คือการเพิ่ม HP ให้กับตัวเองนะครับ เมื่อเราเดินลงไปในช่องสีน้ำเงินนะ แล้ว skill Active Skill เนี่ยก็คือ การเพิ่ม HP นะครับ ด้วย ช่องสีฟ้าที่มีอยู่ในสนาม นะครับ ถ้ายิ่งช่องสีฟ้ามีในสนามเยอะจะยิ่งฮิวได้เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ เอาละครับ พอเรารู้จักประเภทของตัวละครแล้วนะครับ วิธีการจัดทีมนะครับที่ดีนะครับ มันก็มีการเล่นแบบค่อนข้างจะหลากหลายวิธีนะครับ จะมีทั้งทีมผสมนะครับ ทีมผสมคือผสมธาตุทุกธาตุนะครับ เพื่อให้เราสามารถวิ่งไปในช่องสีอะไรก็ตาม และสามารถโจมตีได้นะครับ แต่ มีอีกวิธีหนึ่งในการเล่นก็คือ ทีมแบบธาตุสีเดียวไปเลยครับ ซึ่งข้อดีของการเล่นธาตุสีเดียวนะครับ ก็คือตอนที่เราวิ่งลงไปในช่องที่เป็นธาตุนั้นๆนะครับ ของสีเราเช่นสมมุตินะ พี่ลุงเล่นธาตุป่านะครับ พี่ลุงเล่นธาตุป่านะครับ เวลาวิ่งไปในช่องสีเขียวนะครับ แล้ววิ่งไปอยู่รอบๆ monster นะครับ ตัวละครที่จะทำการโจมตีเนี่ยจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ เมื่อวิ่งผ่านนะครับ ก็จะทำการฟันฟันฟันและฟัน4ตัวเลยนะครับ แต่ที่พี่ลุงไม่สามารถเล่น สายป่าได้ทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าพี่ลุงยังไม่มีตัวละครสายป่าที่ฮิวได้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวละครที่ฮิวได้ในเกมนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพี่ลุงเนี่ยจะ โชว์ gameplay ตัวอย่างของข้อดีของตัวละครแบบ สีเดียวทั้งทีมนะ ให้ดูนะครับ ซึ่งเป็น gameplay แบบเร็วๆนะครับ เอาละครับเห็นไหมครับ พอเราวิ่งสีเขียวเนี่ย ตัวละครที่โจมตีเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับ หลายตัวมากเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือ ตอนที่เราวิ่งไปสีอื่นเนี่ย จะไม่มีตัวละครออกมาโจมตีเลยนะครับ ยกเว้นตัวที่เป็นหัวหน้าเท่านั้นนะครับ และนี่คือ skill ในการเปลี่ยนช่องนะครับ เปลี่ยนสีช่องนะครับ เพื่อทำให้เรา ใช้ skill แล้วก็ทำ damage ให้กับศัตรูได้แรงขึ้นครับ ส่วนนี้เป็น skill สำหรับ movement นะครับ ที่ขยับ movement ได้นะครับ โดยทำ damage ไปด้วยนะ แล้วก็ตัวเมื่อกี้นะครับ ใช้ skill แล้วเนี่ยยังเปลี่ยนสีช่องออกเป็นสีเขียวด้วยนะครับ ซึ่งวิธีแก้ ทีมแบบนี้นะครับ ก็คือหาตัว converter เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสีช่องให้เป็นสีเขียวเยอะๆนะครับ ยิ่งเปลี่ยนสีช่องได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็หาตัวที่โจมตีระยะไกลๆได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ทีมนี้มีความแข็งแรงแล้วก็เล่นได้นะครับ เอาละครับ ใครชอบเล่นแบบไหนแนวไหนนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ แล้วก็ลองจัดทีมตัวเองดูนะครับ สำหรับทีมพี่ลุงนะครับพี่ลุงก็จะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าพี่ลุงมีเกเบรียลนะครับ6ดาวนะครับ ซึ่งเกเบรียลเนี่ย มีเกเบรียลนะครับเกเบรียลเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเป็นสาย converter นะครับ คอยเปลี่ยนสีช่องให้นะซึ่งเปลี่ยนสีช่องได้เยอะมากนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ซิคารีนะครับซิคารีเนี่ย ข้อดีก็คือ เวลาวิ่งบนช่องสีเขียวแล้วเนี่ยจะโจมตีศัตรูเนี่ยหลายตัวนะครับ ในระยะห่างมากๆนะครับก็โจมตีได้นะครับข้อเสียคือทำ damage แค่ฮิตเดียวนะครับ skill active เนี่ยดีมากนะครับเพราะทำการโจมตีเนี่ยเป็นกากบาทนะครับและกากบาทแบบสุด map นะครับ พร้อมทั้งผลัก monster กระเด็นออกไปนะครับและเปลี่ยนช่อง ตาม area ในการโจมตีนะครับให้เป็นสีเขียวนะครับ ซินวานะครับซินวาตัวนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า ซินวาเนี่ยเป็นตัวที่มี movement พิเศษนะครับสามารถใช้ active skill เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยพุ่งไปจุดอื่นได้นะครับ การพุ่งไปจุดอื่นเนี่ยเป็น skill ประเภท movement หรือ teleport นะครับ ซึ่งถ้าเราพุ่งผ่าน monster นะครับจะทำ damage ไปด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ไว้แก้เกมแก้ทางจุดที่เราไม่มีช่องให้เหยียบ หรือมีช่องสีอื่นๆน้อยเกินไปดีมากๆเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปก็คือโอฟีน่านะครับซึ่งโอฟีน่าเนี่ย เป็นตัวละครที่โจมตีได้ทั่วแทบจะทั่วทั้ง map เหมือนกันนะครับเป็นตัวละคร3ดาวเท่านั้นเองนะครับแต่ที่ recommend เนี่ยเพราะว่าโจมตีได้ทั่วทั้ง map นะครับ ซึ่งค่อนข้างดีนะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครของโอฟีน่ากันหน่อยนะครับ พี่ลุงไม่ได้เชียร์ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับแต่ที่บอกว่าตัวนี้ได้ใช้ได้ดีเนี่ยเพราะมันอยู่ใน recommend ด้วยนะ แล้วก็เป็นตัวละคร3ดาวด้วยนะครับก็เป็นตัวละครที่ไม่น่าจะหายากนะครับการ chain combo นะครับก็คือถ้าเหยียบช่องสีเขียวนะ4ช่องขึ้นไปนะครับ ก็จะทำ damage ให้กับ2ศัตรู2ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ 140% นะครับส่วน skill active เนี่ย ก็เป็น skill สาย converter นะครับก็คือการทำการสลับช่องนะครับ สมมุติว่ามันมีช่อง สีเขียวกับสีแดงนะครับและตรงกลางมันมีช่องสีฟ้าตัดอยู่เราสามารถสลับช่องสีฟ้ากับช่องสีอื่นเพื่อให้เป็นสีเดียวกันแล้ววิ่ง ทำ combo ช่องสีได้ยาวๆเลยนะครับซึ่งเป็นตัวที่ ก็เหมาะเอาไว้ใช้ในบางสถานการณ์อีกเช่นกันนะครับโอเคครับ เราคุยกันไปถึงเรื่องของทีมนะครับประเภทของตัวละครแล้วนะครับทีนี้เราจะไปถึงเรื่องของ ตัวละครนะครับที่ recommend นะครับที่พี่ลุงแนะนำนะครับ ทีมแรกนะครับเนื่องจากว่าเกมนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยในตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาจะแจกตัวละครเนี่ยที่เป็นธาตุ water นะครับหรือว่าเป็นธาตุน้ำนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครสุ่มตัวละคร6ดาวได้ธาตุน้ำมาแต่แรกเนี่ยจะเล่นทีมน้ำได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าทีมน้ำเนี่ยมีตัวเยอะมากเลยมีไวส์นะครับ ที่เป็นตัวธนูตัวแรกนะ มีทั้งโซย่านะครับที่เป็นตัวฮิลนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้ามี ตัวละครธาตุน้ำ6ดาว5ดาวอื่นๆร่วมด้วยเนี่ยโอ้โหจะเล่นสบายมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครธาตุน้ำที่ recommend แนะนำเลยนะครับก็คือลาฟาเอลนะครับ ใครหาลาฟาเอลได้นะคือโชคดีมากๆนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ฮิวแรง
暇なの？あなたと私って
มากๆนะครับ ธาตุน้ำนะครับควรจะหาตัวละคร6ดาวให้ได้นะครับถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าหาได้จะดีมากนะครับทำให้การเล่นง่ายขึ้นมาก
歩調が合うのね。
นะครับตัวละคร6ดาวเนี่ยก็จะแบ่งเกรดออกเป็น S กับ SS นะครับซึ่งตัว SS เนี่ยจะมีตัวลาฟาเอลนะครับมีคาลีนนะครับมีชาโลน่านะครับ นอกนั้นเนี่ยก็เป็น S ธรรมดาหมดเลยนะครับ เบธเลเฮมเนี่ยเป็นตัวละครตัว S นะครับ เกรด S นะ ซึ่งก็เป็นตัวละครประเภท Converter เหมือนกันนะครับค่อนข้างจะดีนะครับ โดยเฉพาะคาลีนเนี่ยที่แนะนำแบบเจ๋งๆเลยก็คือราฟาเอลคาลีนแล้วก็ชาโลน่านะ เพราะว่าคาลีนเนี่ย เป็นทั้งตัวละคร Converter นะครับ Teleporter นะครับ DPS แล้วก็ Knockback ด้วยนะครับ โหดมากๆเลยนะแต่ว่าชาลีนเนี่ยอาจจะหาคาลีนเนี่ยอาจจะหา
暇なの？あなたと私って
ยากนิดหนึ่งเพราะว่า
歩調が合うの。話したいことがあるなら何でも言って。
เขาอยู่ในตู้พิเศษนะครับ ซึ่งเป็นตู้ limited นะครับต้องใช้ Special Star Fair นะพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นสายเติมเนี่ยจะหาน้องมาใช้เนี่ยโอ้สบายเลยนะครับก็ต้องบอกว่าตู้นี้เนี่ย มีการันตีให้นะครับ มีการันตี5ดาวให้นะครับใน10ครั้งแรกนะครับ แล้วก็6ดาวเนี่ยโอกาสที่จะได้6ดาวเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนตู้แรกเนาะ โอเคกลับมาที่เรื่องของตัวละครนะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับตัว5ดาวที่แนะนำเนี่ยก็มีหลายตัวนะซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับ อย่างเช่นคลีเคนนะครับเป็น converter นะครับแล้วก็เป็น flight นะ บาตันนะครับเป็น converter แล้วก็ DPS นะครับไฮเดรตนะครับเป็นตัว combo นะครับทำ damage นะครับก็คือมี buff นะครับ ตัวฟิลิสนะครับเป็น teleport แล้วก็ healer นะครับ ตัวไวส์นะครับที่เราแถมมาตั้งแต่แรกนะครับเป็น DPS นะครับ Mrs. Blanche นะเป็น converter นะครับแล้วก็โซย่านะครับเป็น healer นั่นเอง จบธาตุน้ำไปแล้วนะครับเรามาต่อกันด้วยธาตุไฟนะครับ ก็คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้า พี่ลุงจะพยายามพูดให้เร็วขึ้นแล้วกันนะครับจะได้แบบสั้นกระชับนะแล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าตัวละครบางตัวนะครับที่พี่ลุงแนะนำ recommend นะครับอาจจะยังไม่ออกมานะครับเพราะว่า
暇なの？あなたと私って
มันอาจจะอยู่ในตู้กาชาถัดๆไปนะครับ
歩調が合うのね。
โอเคตัวละครธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟเนี่ยที่เป็นเกรด SS ที่แนะนำเลยนะครับก็คือ ชารอนนะครับอูริเอลนะครับ นี่เป็น SS เลยนะที่ควรจะมีนะครับ ส่วนตัวอื่นๆที่ใช้ได้นะก็น่าจะเป็นวิกตอเรียนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวธาตุไฟอื่นๆ6ดาวเนี่ยก็โอเคนะไม่ใช่ไม่โอเค แต่ตัวที่พี่ลุงแนะนำมา recommend เนี่ยเพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายแล้วก็ดีนะครับ อูริเอลเนี่ยดีมากเลยนะครับเป็นทั้ง converter นะครับแล้วก็ทำ damage เป็น burn แบบเป็น turn ด้วยนะโหโหดมากนะครับ ส่วนชารอนเนี่ยก็เป็นทั้ง converter DPS แล้วก็ knockback เลยนะครับเอาละครับ5ดาวแล้วก็6ดาวนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ดูได้เลยนะครับแล้วก็อยากได้ตำแหน่งไหนอยากเล่นทีมไหนนะครับก็ลองดูจาก
暇なの？あなたと私って
character ที่พี่ลุงแนะนำนะครับ
歩調が合うのね。
แนะนำไวๆนะครับก็จะมี5ดาวนะครับก็จะมีเฟียสนะครับ อิชวานนะครับแม็กกี้ บาบาร่านะครับ4ดาวก็จะเป็นบล็อกนะครับพาร์ตี้แอนด์พัตซี่นะครับหรือว่าแล้วก็มี เป๊ปซี่เหรอ เป๊ปซี่หรือ ปีปีปี้นะครับเปเป้ พี่ลุงก็ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ โอเคทีมต่อไปเป็นทีม Forest นะครับทีมป่านะครับทีมธาตุไม้ นะครับ ซึ่งเป็นทีมที่พี่ลุงเล่นอยู่นะครับ ก็สำหรับทีมธาตุไม้นะครับตัวละครที่เป็นเกรด SS เนี่ยก็จะมี ฮิโร่นะครับแล้วก็มิดไมกราดนะครับ2ตัวนะ ส่วนเกเบรียลเนี่ยเป็นเกรด S นะครับซึ่งพี่ลุงสุ่มได้เกเบรียลมาก็ไม่เป็นไรครับเล่นไปเพราะมันก็
あなたと私って
ในตอน CBT เนี่ยทีมที่อยู่ใน top tier เนี่ยก็จะมีเกเบรียลด้วยนะครับก็จะมีเกเบรียลกับ
歩調
อูไรอานะครับซึ่งเป็น healer นะครับส่วน6ดาวนะครับที่ recommend นะครับธาตุไม้ก็จะมีเกเบรียลนะครับเป็นตัว converter นะครับฮีโร่นะครับ เป็น converter แล้วก็ self buff นะครับ ไมการ์ดนะครับเป็น teleport แล้วก็ DPS นะครับ5ดาวเนี่ยก็จะมีหลุยส์นะครับเป็น combo แล้วก็ healer นะ แล้วก็ซิคารีนะครับตัวนี้พี่ลุงก็มีนะเป็น converter นะครับแล้วก็ knockback นะครับดีมาก แพ็คนะครับเป็น converter แล้วก็ healer นะครับ คัสคูต้านะครับเป็น knockback แล้วก็ DPS นะ ซินวานะครับเป็น teleport DPS นะครับ อูไรอานะครับเป็น healer นะครับตัวนี้พี่ลุงอยากได้มากแต่ก็หายากเหมือนกันนะ สุดท้ายก็คือโอฟิน่านะครับเป็น converter กับ Poison นะครับแต่ว่า
あなたと私って歩調が合うのね。
skill ใน OBT เนี่ยไม่มี Poison นะครับสุดท้ายก็จะเป็นธาตุสายฟ้านะครับซึ่งธาตุสายฟ้านะครับเกรด SS นะครับสำหรับคนที่อยากจะหานะครับก็ไม่มีนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นเกรด S หมดนะครับเพราะว่าตัวธาตุสายฟ้าเนี่ยเป็นตัวที่แข็งแกร่งรอบด้านอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะ ตัว 6 ดาวนะครับที่แนะนำก็จะมีกรอนลูนะครับเป็น converter แล้วก็ Parasite นะครับ <coughs> Paralysis นะครับก็คือแบบอาจจะแบบทำให้แบบศัตรูชาได้ขยับได้แต่ว่าณ CBT ณ Open ตอนนี้พี่ลุงไม่รู้ว่า skill Paralysis เนี่ยจะยังทำงานอยู่หรือเปล่านะหรือจะถูกปรับเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อิลิดอนนะครับเป็น converter นะครับ มิคาเอลนะครับเป็น teleport แล้วก็ DPS นะ
あなたと
ตัว 5 ดาวนะครับก็มีเนมิซิสนะครับ มีเบรฟลี่นะครับ ตัวนักดาบลุงตาข้างเดียวนี่คือ ชวาสกี้ สวาดหรือชัยวาดหรือ ซิงวาด ออกเสียงยากจริงนะอันนี้พี่ลุงไม่ถนัดจริง เอาเป็นว่าเรียกว่านักดาบสุดเท่แล้วกันนะครับให้เกียรตินิดนึงเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเป็น DPS นะครับที่ดีมากเลยนะ skill Active ก็คือโจมตีทั้ง map นะครับ ทำ damage เป็น 300% นะครับ แล้วก็ทำ damage เป็น HP ณ ปัจจุบันของ monster 10% ด้วยนะ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเอาไว้ตีบอสดีมากนะ ทำ damage 2 hit นะครับ
暇なの？あなたと私って
ฮิตแรกเนี่ยเป็น damage 300% นะแล้วก็อีกฮิตหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น
歩調が合うのね。
HP 10% ของปัจจุบันที่ monster มีอยู่นะเพราะบอสมี HP เยอะนะครับ damage จะโดนหนักมาก นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือนาดีนนะครับเป็นตัว heal นะครับและตัวสุดท้ายก็คือ Echo หรือเปล่านะครับเป็นตัว teleport นะครับโอเคครับ เราก็ คลิปนี้นะครับก็แนะนำตัว recommend นะครับที่ มีอยู่ในทีมแล้วเนี่ยก็จะเล่นได้อย่างง่ายนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับในการจัดทีมนะครับหาทีมนะครับแล้วก็รวมถึงการแนะนำ character ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีในการทำคลิปดีๆแบบนี้อีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
あなたと私って歩調が合うのね。